ผมกำลังหัดซ่อนอยู่ เคยโดนจับได้บ้างไหม ถึงตอนนี้ก็ยัง ถึงตอนนี้ก็ยังอ่ะฮะสองเดือนละ ผมเก็บไว้ในรถ เอ่อเอ่อผมบอกคุณได้ใช่ไหมตามสบาย แล้วคุณจะบอกของคุณไหมโทษทีไอ้น้อง มีแค่สองคนในโลกที่ฉันเชื่อใจ คนแรกคือตัวฉันเอง ส่วนอีกคนไม่ใช่นาย สักวันเมียก็ต้องหาเจอจนได้ใช่ไหม ใช่ เราจึงควรบอกเมียก่อนที่เมียจะจับได้เองใช่ไหม อืมแค่มุกบาทสองบาทนะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ผมจะกลับไปหาที่ซ่อนเงินเพิ่ม คุณจะซ่อนไปให้ลำบากทำไม ยังไงวันหนึ่งเมียก็หาเจออยู่ดี การซ่อนเงินเมียเป็นศิลปะและความภาคภูมิใจ ผมรู้จักทฤษฎีคุณ ซ่อนไม้ต้องซ่อนในป่าฉันใด ซ่อนเงินก็ต้องซ่อนไว้กับเงินฉันนั้น ฝึกให้คล่อง ลาก่อน เมียคุณจับได้แล้ว ทั้งหมดเลยเหรอ ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะซอกเตียง หลังตู้ ในเคสมือถือ ในหนังสือธรรมะ ใน หนังสือธรรมะด้วยเหรอ อ่าฮะ <sighs> ก่อนหน้านี้ผมเคยซ่อนเงินเอาไว้ในกระเป๋าตังค์ของเธอ คุณเข้าใจใช่ไหม แต่ผมมีลางสังหรณ์ว่าแผนซ่อนเงินไว้กับเงินของผม กำลังจะพัง ผมเลยหาที่ซ่อนใหม่ แต่ก็ ไม่คิดว่าแม้แต่ในหนังสือธรรมะเธอยังหาเจอ คุณคิดว่าผมควรจะทำยังไงดี คุณเป็นตำนานนะ กลับไปกำราบเมียซะ คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหม สารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง ผมจะกลับไปกราบเมีย
Hello, darkness, my old.